เนี่ยไข่อะไรไข่ออร์แกนิก ไข่ออร์แกนิกอันเนี้ย ไข่สดใหม่แผงละ120ไข่เป็ดก็มีนะไข่เป็ดก็มีบ้านเราตอนนี้ ไข่ออร์แกนิก ยายเลี้ยงเอง วันหลังจะพาไปให้ยายไปหาปลาอะไรเนี่ยยายโคตรขยันเลยเนี่ยที่ให้ขายเพราะอะไรเพราะยายโคตรขยัน ยายเนี่ยคือขยันมากเลยนะแบบ ลงไปหาปลาเองในคลองเนี่ยมาขายแล้ววันหลังทำปลามาขายด้วยนะ ปลาที่เราทำเองที่เราหาเอง
วานไม่มีเวลาทำ
ประมาณได้กี่ นะ
ไม่มีเวลาทำเลยแค่
ไม่มีเวลาทำทีหลังอะทำแล้วก็มาขายที่โรงงานเราปลายายทำเองหาเอง ขยัน ขยันมากยายที่ให้ขายเนี่ยเพราะยายขยัน และยายอะเป็นคนขยันแล้วสู้ชีวิตมากพี่ยาก็เลยเลือกให้ยายมาขายตรงนี้ คือที่เราเลือกมาแล้วคือคนที่มันลำบากไง ลำบากสุดๆยายบอกว่าลำบากสุดๆลำบากแค่ไหน
โอ้ยลำบากพูดไม่ถูก
ลำบากพูดไม่ถูก
72แล้ว
ลำบากคือทุกวันนี้72ยังต้องไปหาปลาเอาอะไรไปหาในคลองอ่ะ
เอาไข่มั่งเบ็ดมั่งสารพัดแหมั่ง
ใช่ยายลำบากเราเลือกยายมาขายตรงนี้เพราะยายแกลำบากพี่ยาเห็นมาตลอดว่าตัวแกเนี่ยลำบาก มาทั้งชีวิต72แล้วทุกวันนี้ยังไม่สบายเลย
ใช่
ทำไมถึงไม่สบายบอกเขาสิยาย
มันยังไงอ่ะคือว่าต้องเลี้ยงตัวเองตอนนี้แฟนก็พิการ
ฮะ ใช่
ตอนนี้นะเพราะว่าลูกก็ กอกแกกกอกแกกกันอย่างเงี้ย
ลูกก็ลำบาก
ลำบาก
พูดเลยยายยายอยากพูดอะไรยายพูดเลย
เมื่อไหร่จะเนาะ
ยายพูด
ชีวิตเราเมื่อไหร่จะรุ่งสักทีก็ไม่รู้เพราะว่าอายุป่านนี้แล้วเนาะ
ถ้ามัน ใช่72แล้วยังต้องลำบากอยู่
อยู่ ในเรือพายเรือกลางแดดกลางอะไรก็ทนเอา
ทนเอาแล้วเพราะอะไรพี่ยาถึงเลือกยายรู้ไหม เพราะยายแกลำบากแกอดทน แกสู้ชีวิตพี่ยาเห็นมาตลอด ประมาณ7 ปีพี่ยาสังเกตผู้หญิงคนนี้มาตลอดเลยว่าเขาแบบ เป็นผู้หญิงที่ดูมือนี่มือเนี่ยทำปลาจนแบบดูดิ
ดูหลังมือเหี่ยวไปได้เลยนี่ยังโดนบาดเลย
ทำปลาจนแบบ ที่นั่นก่อนเราขายอยู่ดินแดงแกก็จะทำปลานิลปลาตัวเล็กๆกันนะ ปลานิลน่ะตัวแค่เนี้ย
ก็ดี
ยายปลากระดีปลานิลตัวแค่เนี้ย ยายจะแกนั่งขอดเกล็ดคนเดียวอ่ะพี่ยายเห็น
แย่ด้วยนะไม่ใช่ว่า
แล่ด้วยขอดเกล็ดด้วยแล้วแกไม่มีที่ขาย แกก็เลยฝากพี่ยาขายตั้งที่ดินแดงนะพี่ยาไปขายเราก็เห็นแกลำบากมาตลอดอ่ะปลานี่ต้องไปหาทุกวันนี้ยังลำบากอยู่ไงเราก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยยายก็บอกว่าเมื่อไหร่กูจะสบายสักทีวันนั้นเห็นยายไปทำปลาแล้วมือที่แบบ ให้เขาดูมื
แตกหมดเลยอ่ะ
อแตก
นี่ยังดีนะว่ามันร่อนค่อนทั่วแล้วเนี่ยแตก
ใช่ ยาย
เป็นแผล
เนี่ยดูเด็กเป็นแผลดูทำเป็นแผลทำปลาบางที
อายุมาโอ้โหบอกไม่ถูกคลอง11ก็ไปคลอง5ก็ไปหมดตอนนี้ขายอยู่คลอง6
ลำบากสุดนี่คือทำอะไร
นะลำบากหมดอะ กับข้าวนี่เด็ดลำบากมาก
ก่อสร้างก็ทำ
ก่อสร้างทำหมดทุกอย่างอะ
เราเลือกเพราะว่าแกเนี่ย ไม่เลือกงาน คือพี่ยาเลือกแกมาขายอย่างนี้เพราะแกไม่เลือกงานก่อสร้างก็ทำ
วันพระใหญ่ๆก็ข้าวแกงใส่หม้อไปก็เขียนนะขายวันพระใหญ่ๆเนาะไปตักขายอ่ะ แต่ก็ดีนะลูกค้าเก่าทั้งนั้นเลยเพราะเราทำแบบกับข้าวโบราณอ่ะ
แล้วก็ รับอะไรนะจัดสวนก็ทำ
ใช่
ทำหมดอ่ะ
รับจ้างทำสวนอะไรหมดอ่ะ